อ่าคนเก่งมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยครับ
We take a group photo.
วันนี้มาครบเลยอ่ะ
We're going to take a group photo of all the main characters.
ใครเอ่ยเป็นมิลาเบลยกมือหน่อยสิมิลาเบลอยู่ไหนลูกยกมือหน่อยโอ้โห แล้วใครเอ่ยเป็นน้องอาบูล่าครับอาบูล่าอยู่ไหนเอ่ยเก่งมากเลย อิซาเบลล่าละครับอิซาเบลล่าโอ้โหคนนี้นี่เองเปปป้าเปปป้าคนไหนเอ่ยเยี่ยมมากเลยครับมีฟิลิกซ์ อันโตนิโออยู่ไหนครับโอเคเห็นไหมมาครบเลยมีน้องอะไรอีกครับเนี่ย
โดโรเรสอยู่ไหนคะเธอเป็นโอ้โหเก่งมาก
โดโลเลส มากัสโตครับมีเจ้าลาเจ้าหนูครับโอ้โห เยอะแยะไปหมดมีนักท่องเที่ยวด้วยนะมีแม่เป็ด
ไหนใครเป็นนักท่องเที่ยวขอดูนักท่องเที่ยวหน่อยยกมือค่ะ
โอ้นักท่องเที่ยวหล่อมากครับแล้วก็มี
มีแม่เป็ดครับครับ
แม่เป็ด พี่กบอยู่ไหนจ๊ะโอ้โห
นานไง
โอเคยอดเยี่ยมเลยครับมี
ฮูเรต้า
บูเลต้า
Who is ฮูเรต้า
อากุสตินก็มาครับบรูโน่ก็มาครับ
Teacher เป็น teacher ของเราค่ะ
และลุยซ่านั่นเองนะครับ teacher ของเรานะครับโอเค
โอเคค่ะ ครับ
ลูกหันหน้าไปทางกล้องเลยลูกโอเคยิ้มหล่อๆสวยๆเลยนะครับ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่รอสักครู่นะคะค่ะครูให้สัญญาณในการเข้าไปรับเด็กๆได้นะคะย้ำว่าขอเพียงครอบครัวละหนึ่งท่านนะคะเข้าช่องทางเดียวนะคะ
ไปยืนตรงนู้นที่ลูกไปยืนตรงนั้นยืนกับพี่หยวนนั่นแหละเห็นชัดอยู่
ที่เหลือรออยู่ด้านนอกตอนนี้ขอเด็กๆนะคะจัดแถวกับครูประจำชั้นให้เรียบร้อยนะคะ
คุณคุณครูครับถ้าที่สนามเรียบร้อยแล้วช่วยรบกวนบอกส่งพิธีกรด้วยนะครับจะได้ประกาศให้ผู้ปกครองเข้าไปได้นะครับตอนนี้คงเหมือนว่าแถวสุดท้ายยังไม่ไปเนี่ยไปไปหรือยังนะ แป๊บนึงเด้อ
ไปเอาหน้าให้น้องไปเอามาให้น้องลูก
อ่าตอนนี้นักแสดงนะคะกลุ่มสุดท้ายอยู่บน stage อยู่เลยค่ะวีเอเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่รอสักครู่นะคะตอนนี้ขอเด็กๆทุกคนไปอยู่ในจุดรับให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ไปนอนเลยลูก
ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับขอเวลาอีกหนึ่งนาทีเพราะเราจะได้จัดแถวนะครับให้เว้นระยะนะครับผู้ปกครองจะสามารถเดินเข้าไปรับเด็กๆได้เลยแบบ
ยังไม่กินลูกยังไม่กินเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกิน
ได้สะดวกขึ้นนะครับผู้ปกครองจะสามารถรับเด็กได้สะดวกขึ้นแต่ขอเวลาจัดแถวอีกหนึ่งนาทีนะครับ
เดี๋ยวค่อยกิน
ค่ะอีกประมาณไม่เกินหนึ่งสองสามนาทีค่ะคุณเอตอนนี้นักแสดง
หนึ่งสองสามนะครับ
อ่านักแสดงกลุ่มสุดท้ายอยู่กำลังลง stage อยู่เลยค่ะ
จ้าโอเคครับเด็กๆตัวเล็กนะครับเดินช้านิดนึงนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนะครับไม่อยากให้ลูกๆหกล้มเลยพรุ่งนี้ก็ต้องมาเรียนต่อตามปกติแล้วนะครับคืนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะกลับไปนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็มีรูปสวยๆมาอวดกันนะครับส่งมาให้ครูเอกับครูก้อยดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆนะครับที่เด็กๆของเราได้โชว์แล้วก็แสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับโอเคครับทั้ง
ค่ะ
พี่ๆด้วยนักแสดงด้วยนักสตาฟด้วยคุณครูด้วยนะครับและคุณครูทุกท่านนะครับที่อยู่เบื้องหลังก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในความสำคัญและให้ความสำคัญกับกิจกรรมของทางโรงเรียนตลอดมานะครับวันนี้ก็ใกล้จะ จบงานในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะคุณเอตอนนี้นะคะนักแสดงชุดสุดท้ายกำลังจัดระเบียบแถวรอสักครู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ขาย้ำว่าหนึ่งคนนะคะรับเด็กเดี๋ยวเราจะเปิดสามช่องนะคะช่องนี้ช่องกลางแล้วก็ช่องริมนะคะโดยจะมีพี่ๆสตาฟนะคะสี่ช่องสี่ช่องด้วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ
ลูกๆ อ่าสามสิบวินาทีละกัน พี่ๆสตาฟช่วยประจำจุดหน่อยนะครับคุณพ่อคุณแม่เดินระวังด้วยนะครับกลัวน้องตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้ลูกๆนั่งรอเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก้อยครับถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยนะครับ
จ้าได้เลยค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ขาขอเรารับน้องเดิน
ตอนนี้บน ตอนนี้บนเวทีครับ ตอน